ถ้าคุณเงินเดือน หมื่นสองพัน อยากได้รถสักคันหนึ่งสวยๆ เฟี้ยวๆปราดเปรียวแล้วก็ Mazda สอง ตอบโจทย์แน่นอน ข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้รถงวดถูกงบดีนะคะ วันนี้มีงบ ห้าพัน มาให้อ่าวันนี้ได้เป็นสีแดงมาด้วยนะ ซึ่งจะพูดถึงคันไหนไม่ได้เลยก็คือ Mazda สอง เจ้าเด็ดของเรานั่นเอง คือ Mazda สอง เนี่ยต้องบอกกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นรถอเนกประสงค์มากที่ในงบถูกมาก เรื่องชื่ออยู่แล้วในเรื่องของออปชันเยอะๆ แล้วก็สีปังๆ อย่างเช่นคันนี้ สีแบบนี้จะเป็นสีแบบสีแดง Soul Red นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญคือไมล์รถวิ่งเนี่ยไม่ถึงแสนกิโลสรีระรอบคันเดิมนะคะ เดิมสวยมาก มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคัน สีบางเดิมทั้งลำเลขไมล์เดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมด เอาง่ายๆว่าใครที่อยากได้ทรงนี้ไปเนี่ยแล้วชอบความเดิมของรถนะคะคันนี้จัดได้เลย สเปคเดิมโรงงานทุกอย่างเลยค่ะ ห้องเครื่องใดๆก็เดิมนะ ข้างในก็สวย ที่สำคัญกุญแจได้สองดอกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูก่อน อย่าเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยค่ะ ปุ่ม push start จะอยู่ซ้ายมือนะคะ พวงมาลัย multifunction สามก้านนะคะ เลขไมล์เดิมแท้นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen ได้ มี navigator ให้ด้วย น่าสนใจมาก ๆ เลย ซึ่งไอ้ navigator ตัวเนี้ยก็คือจะเป็น standard set standard ไว้ให้สำหรับ Mazda สอง Skyactiv กันอยู่แล้วนะคะ เกียร์ออโต้ที่สำคัญเป็นออโต้ที่ ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยเผื่อใครชอบแบบตัวแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็โหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ ตรงนี้เผื่อเวลาที่เราขับรถคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราเลื่อนไม่ถนัดก็นี่เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องละสายตาจากถนน พูดถึงไม่ละสายตาจากถนนแล้วเนี่ยเขามีแผ่นใสๆตรงนี้นะคะ ไว้คอยช่วยให้เรามองเข็มความเร็วของเรานั่นเองนะคะ ก็สะดวกดีและที่สำคัญเลยเนี่ยจีน่ามองภาพรวมแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่วัยรุ่นเลยแหละนะคะ หรือว่าใครที่ชอบความฟังก์ชันหน่อย ใครที่เป็นสายคนเมืองนะน่าจะชอบเลย ไฟส่องสว่างแน่นอนว่าครบทุกจุดนะคะ ข้างหน้าไฟส่องแผนที่แล้วก็มีข้างหลังอีกจุดหนึ่งเนาะ รถสวยขนาดนี้ปีใหม่ขนาดนี้ภายในก็ดูแล้ว เดี๋ยวมาดูหัวใจหลักกันค่ะ ซึ่งน่าสนใจนะ เพราะว่ารถมันเดิมมากดูค่ะ คือทุกอย่างนะคะจีน่าต้องบอกเลยว่าเนียบทุกจุด ไม่มีร่องรอยสนิม หรือไม่มีร่องรอยแบบคราบน้ำมันเยิ้มใด ๆ เลยนะคะ และคันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน งวด ห้าพัน ตลอดสัญญาค่ะ น่าสนใจนะ เพราะตอนนี้นี่ออกรถเริ่มต้นร้อยเดียวเท่านั้นเองค่ะ เครดิตดีไม่มีเครดิตมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจีน่าตอบปัญหาทุกอย่างให้ ใครสะดวกก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ หรือว่าเข้ามาก็ได้เปิดทำการทุกวันค่ะ